อืม กดใส่น้อมานี่น่ารัก นั่นนั่นกดจังไดดูพ่อเฮ็ดบ่เป็นละลูก เฮาบ่ได้เบิ่งหยังได้บาดนี้บอกแล้วเห็นบ่ หนูไปกดตรงไหน แปลมาแปลมา แปลลูกโป่งมา น้องเพชรนุ่นนุ่นนุ่น แปล เร็ว แปล มนไปมนไป เออนั่นแหละสูดตังออกสูดออกอย่างนั้นแหละเคอะออก อุ้มมาบัดนี้ เอาเอาไปเตะไปเตะน้ำกันหมุนไป อย่าล้มเด้ออย่าเหยียบเด้อมันสิมื่นล้มเด้ ล้มคุบหนูนี่ บ่ไหวดิ เอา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  วันนี้ได้อยู่กับเต้าเดี๋ยวก็ได้ไปแล้วครับเที่ยงก็ต้องบินแล้ว อะไรคะ ไปเอามาเอาของตัวเองมาเลยน้องเพชรไปเอาของตัวเองมาครับ เออนั่นแหละไปเอามาไปลูกไป ไปไปเร็วคนเก่งคนสวย ไปคนสวยคนสวยของพ่อ เอานี่เด้กับมัมมัมนี่เด้ อืม เออ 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 เออไปเอามาไปเอาของน้องเพชรมาไป เอาลูกบอลน้องเพชรมาไปลูกไปเร็ว น้องเพชรคีบลูกมากไปไป อืมบ่น่ะ เฮ็ดท่าหยังลูก เฮ้ เฮ็ดท่าหยังจระเข้ฟาดหางติ เฮ็ดท่าจระเข้ฟาด <laughs> โอ้ เฮ็ดท่าจระเข้ฟาดหางติ ไปเอาอีกไปเอาอีกลูกมาสีแดงไปเอาสีแดงมาลูกไปเร็วเร็วน้องพลอยไปเอามาก็ได้ เอามาเร็วคนเก่งคนสวย มา เออเก่งจังเลยปรบมือปรบมือก่อน นี่ได้เอาให้น้องเล่น เห็นบอเอ่ยเอามาให้เล่นน้ำกันน่ะนะ เสาโพ